สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด คบซ้อนซ่อนรักแมท ภีรนีย์ ป๊อบปองกูล สังคมให้อภัยใครก่อน เป็นประเด็นดราม่าให้สังคมได้วิพากษ์วิจารณ์อีกหนึ่งประเด็น สำหรับข่าวคราวการคบซ้อนของนักร้องหนุ่มป๊อบปองกูล ทำเอาวงการสะเทือนสายเผือกไม่ได้หลับไม่ได้นอน เมื่อมีภาพงานแต่งของเขากับเจ้าสาวนามว่าปลา หลุดออกมาให้เห็นกันแบบงงงวยเข้าไปใหญ่ เมื่อแฟนสาวของป๊อบที่เคยเห็นกันตามสื่อนามว่าโบ ไม่ใช่เจ้าสาวในงาน สุดท้ายกลายเป็นเรื่องราวเมื่อดูเหมือนว่านักร้องหนุ่มเสียงดีจะคบผู้หญิงสองคน ในเวลาเดียวกันซะแล้วค่ะ งานนี้ไปตามวิถียุค สี่จี การวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเกิดขึ้นมากมายหลากหลายความคิดเห็น ตั้งแต่เห็นภาพงานแต่ง เรื่อยไปจนกระทั่งป๊อปออกมาแถลงข่าวสารภาพเรื่องราวทั้งหมด ก็ยังมี feedback อย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนหลังจากนักร้องร่างท้วมแถลงข่าวจบ นั่นคือจากการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ กลายเป็นว่าหลายคนมีความคิดเห็นที่ต่างออกไป นั่นคือเข้าใจสถานการณ์ที่ป๊อปต้องเผชิญมากขึ้น แม้จะไม่ได้เข้าข้างยืนหนึ่งว่าสิ่งที่เขาทำเป็นการกระทำที่ถูกต้อง แต่มุมมองก็ได้ถูกเปลี่ยนไป และพร้อมให้อภัยหนุ่มเสียงดีคนนี้อย่างง่ายดาย ผิดกับกรณีของนางเอกสาวสุดมั่นแมท ภีรนีย์ รักดราม่าระหว่างเธอกับไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ ยังคงเป็นที่กล่าวถึงตั้งแต่ปลายปีก่อนจวบจนวันนี้ แต่ละความคิดเห็นที่ถูกส่งมาล้วนแล้วแต่เป็นความคิดเห็นในเชิงลบ แม้เวลาจะผ่านมาหลายเดือนแต่สังคมโซเชียลยังไม่หยุดและดูเหมือนจะยังไม่พร้อม ที่จะให้อภัยเธอกับไฮโซหนุ่มง่ายๆค่ะ เหมือนที่ป๊อปได้รับสิทธินั้น แต่ก็จะมีเพียงส่วนน้อยที่ยังพอเข้าใจ และแยกแยะได้ว่าแมทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือทำให้คุณแม่คนสวยอย่างแอปทักษะออน ต้องแยกทางกับสามีไฮโซ คบซ้อนซ่อนรักคงเป็นเรื่องราวที่เซนซิทีฟมาก และหากไม่ได้เกิดขึ้นกับใครจริงๆ คงยากที่จะเข้าใจ เพราะต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างความคิด หากใครคนใดคนหนึ่งซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง จะไปตัดสินพวกเขาเหล่านั้นว่าทำถูกหรือผิด ก็คงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรกระทำเช่นกัน กรณีรักสามเศร้าทั้งสองกรณีป๊อปและแมท โดยเหตุผลใดก็ตามไม่ทราบที่ทำให้สังคมรู้สึกเห็นใจทั้งสองคนแตกต่างกัน หลักเกณฑ์และมาตรฐานอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าฝากไว้ให้คิดเล่นๆก็แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เอ็มไทย ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ